นายกรัฐมนตรีชี้แจงเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไป รายได้ไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน และมีเงินฝากรวมต่ำกว่า 500,000 บาท ใช้จ่ายครอบคลุมระดับอำเภอเริ่มต้นพฤษภาคมปีหน้า
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงข่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั้นจะแจกให้กับประชาชนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปมีรายได้ต่อเดือนไม่เกิน 70,000 บาทหรือมีเงินในบัญชีเงินฝากทุกบัญชีไม่เกิน 500,000 บาทและใช้จ่ายได้ในพื้นที่ระดับอำเภอตามบัตรประชาชนและต้องใช้สิทธิ์ภายในระยะเวลา 6 เดือนเบื้องต้นจะมีประชาชนที่จะได้รับสิทธิ์ราว 50 ล้านคนใช้งบประมาณ 500,000 ล้านบาทโดยผ่านการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังคาดว่าจะเริ่มใช้ได้เดือนพฤษภาคมปีหน้า
ให้สิทธิเฉพาะผู้ที่มีเงินเดือนไม่ถึง 70,000 บาทและมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทแปลว่าถ้าคุณได้เงินเดือนเกิน 70,000 บาทก็จะไม่รับสิทธิ์ถึงแม้ว่าเงินฝากคุณจะไม่ถึง 500,000 บาทก็ตามทีและในขณะเดียวกันถ้าคุณฝากเงินเกิน 500,000 บาทแต่เงินเดือนไม่ถึง 70,000 บาทก็จะไม่รับสิทธิ์เช่นกัน
โดยในส่วนของเงินจำนวน 500,000 ล้านบาทที่รัฐบาลจะนำมาใช้ในโครงการนั้นรัฐบาลจะออกพระราชบัญญัติเป็นวงเงิน 500,000 ล้านบาทซึ่งต้องผ่านกระบวนการตีความโดยกฤษฎีกาเพื่อให้การออกพระราชบัญญัติกู้เงินดังกล่าวเป็นไปอย่างรอบคอบรัดกุมและไม่ขัดต่อหลักกฎหมายเป็นไปตามมาตรา 53 พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพุทธศักราช 2561
ย้ำอีกครั้งนะครับนี่ไม่ใช่การสงเคราะห์ประชาชนผู้ยากไร้แต่เป็นการเติมเงินลงไปในระบบเศรษฐกิจผ่านสิทธิการใช้จ่ายเพื่อให้ประชาชนมีบทบาทร่วมกับรัฐบาลในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศในขณะที่ยังรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐทุกประการ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวอีกว่านโยบายทั้งหมดนี้จะส่งผลดีต่อประเทศใน2ด้านกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในระยะสั้นโดยมีประชาชนทุกภาคส่วนเป็นกลไกที่สำคัญผ่านการบริโภคและการลงทุนและการวางแผนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อนำไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลและ e-government ซึ่งเป็นการวางและแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศในระยะยาวขณะเดียวกันในส่วนของประชาชนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้นรัฐบาลได้เสนอให้เข้าร่วมโครงการ e-refund คือประชาชนสามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าและนำมาขอลดหย่อนภาษีได้ในวงเงินไม่เกิน 50,000 บาทโดยจะเริ่มโครงการได้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เป็นต้นไป กัญญากร ครุฑวงศ์รายงาน